ไปขากลับ
จะถูกหวยรวยทรัพย์
ทั้งขากลับขาไป
โอ้เรียกว่ามามีชัย
ไปก็จะมีโชค
เอ๊ะน่าทำนะเนี่ย
อ่า แล้วก็ถ้าเดินทางนะ
เป็นยังไงครับผม
ถ้าไปทางรถ
ยังไง
รับรองรถไม่หงาย
โอ้ไปทางรถรถไม่หงาย
ไปทางเรือ เรือไม่คว่ำ
โอ้
ไปทางเครื่องบิน
เป็นยังไงครับ
รับรองเครื่องบินไม่ตกหรือไม่หาย ยกเว้นอย่าไปมาเลเซียแอร์ไลน์
ไม่ไม่ยืนยันใช่ไหม
ไปมาไทยสมายมั่งนกมั่งแอร์เอเชียมั่งปลอดภัย
อ๋อ เรียกว่าทำบุญแล้ว
ครับ
ได้บุญได้บุญทำอะไรแล้วมีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
ไร้โรคไร้ภัย
นอนหลับฝันดีมีเงินใช้ทำอะไรก็เจริญเจริญนี่
ครับนี่ทรง
บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
นี่เรียกว่าทรงเสด็จพระเวสสันดร
ครับผม
โอเกี่ยวกันแต่น้อยนิดหน่อยเถิดนาเกี่ยวกันแต่น้อยนิดหน่อย เถิดนาเชิญแม่หันหน้า เข้ามาทางนี้พี่จะขอ สั่งลา แม่มัดเสียอัก คาเทวีนาผู้รวมชีวา
ตกนาเป็นโทษพระบำเพ็ญ โทษนาชาทานนาวาพระ บิดามนาท่านต้องขับไล่ขอฝากลูกน้อย รอยใจ อีกทั้งทรงชัย บิดอนมารดา
โอส่วนเมงมัดสี ถ้ามีชายใด ส่วนเมงมัดสี ถ้ามีชายใดเข้า มาป้องไม้ เสน่หา จงเริ่มสมัครสมานกามาเริ่มเวสันตรา เจเถิดบุญเรือง
โอ้บุญพี่น้อยสละแม่กลอยสวัสดบุญพี่น้อยสละแม่กลอยสวัสดจึงต้องแรมนิราชเอาคลาดเคลื่อนนะพี่มีกรรม มาตามเตือนพี่จึงต้องเคลื่อนขันลา ลาไกล
โอฟังสำเนียงเสียงดำรัส มันถูกฟาดด้วยสายฟ้ามัดสี ให้หวานเอ่ยพรัน อุรา น้อมเกษา เอ่ยเศร้า วันนี้วันนุ ชนายพระภู วันนาถยายจึงมาตรัสถ้อยคำชนี เหมือนโดเมนนะข้าน้อยมัดสี ว่าเป็น สตรี ที่สามา
เอานางน้อมเกตนาลงอาบนาพิวาทนารองเบื้องบาทนาพระคุณท่านจะขอครองศักดิ์นา
น
ปานาทิยานจนกว่าชีวัน จะวางวา
โอยามสมบูรณ์ได้รวมยศคราบ ประโยชน์ก็ไม่ขอยายเป็นชาปรายจริง เป็นหญิงลายชายจะต่างอะไร กะคายตัว
ชายรูปชมประโลมเสน่ห์นะเที่ยวร้อนเน วิ่งหาผัว ไม่มียังอายนะคบชายชั่วชั่ว มันช่างมืดมัวนะ เหลืองประมาณยิ่งเยี่ยงนี้มัตตี ไม่รับมาเป็นแบบฉบับ นะของหม่อมฉัน นะเป็นแบบอย่างของนางสาธารนะไม่ขอจดจาน ประจำใจ
ดิมัตสีขอตามเสด็จไปกับพระเวสสันดร ด้วยความจงรักภักดี ไม่ขอเป็นสตรีสองใจ ยามสมบูรณ์เคยได้ร่วมยศคราอัปยศก็จะไม่ขอย้าย ไม่เป็นชาปลายชิงไม่เป็นหญิงหลายชาย จงรักภักดีต่อ พระบรมราชสามีเท่านั้น แม้พระเวสสันดรจะทรงทัดทานอย่างไรพระมัทสีก็มิทรงยินยอม เมื่อตกลงว่าจะไปบัดนี้ที่พึ่งอื่นไม่มีแล้ว มีแต่บุญทานการกุศลเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งพิงอิงอาศัยได้ เพราะจะพึ่งตอตอก็หักจะพึ่งหลักหลักก็โค่น จะพึ่งประชาชนเขาก็ไม่ใยดี นอพระจินสีจึง รับสั่งให้ตระเตรียม สิ่งของที่จะบำเพ็ญบุญใหญ่ ที่เรียกว่าสัตตสดกมหาทาน สัตตสดกมหาทานมีอะไรบ้าง ท่านพระครูโคสิตธรรมากร จะได้แสดงให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังสืบต่อไป
สัพพา ลังกา และผู้ติเต ประดับอาภรณ์ผู้ ห้อยหู ดู เฉิดชายดารารายรัต พระคนทอง มือถือกระพอง ตาข่ายตรองปกกระพองหัตถี หามณีแย พี มีนายหัตถาจารย์ขึ้นขี่ประจำคอ มือถือคอครำดำสุวรรณ โคชสาร แต่ละตัว นั้นเรียวแรงร้ายเรือคำลอน
ฝ่ายสมเด็จพระเวสสันดรให้ป่ารองชาวพระนครในขอบเขตขันธสีมาเมือง ยาจกกันแน่นเนืองเข้ามารับพระราชทาน บา งก็สองสาธุการอนุโมทนา บางก็โศกเศร้าโศกา ปรึกษากันว่า
ชาวเรา นับวันว่าจะอดอยากด้วยพระทูลกระหม่อม จะมา พลัดพรากไปจาก เรา
ดังดวงเดือนประทีปแก้วจะลวงลา
เราคอนจรก็ จะอาภัพ อาภาแสนกันดา
จะได้รับพระราชทานก็แต่ในวันนี
บางก็ร้องไห้
้
อยู่อึงมีนาเวทนา
ปางเมื่อพระจอมประชามหาเวสสันดรอดุลดวงดิโลก เออหยิบยกสัตตสดกมหาทานแล้วพระทัยเธอก็พองแผ้วชื่นบานต่อพระทานบารมี แห่งนอพระชินสี นาน และ เมื่อพระเวสสันดร ได้ทรงบำเพ็ญสัตตสดกมหาทาน แปลว่าทานอันยิ่งใหญ่เจ็ดประการอย่างละเจ็ดร้อยรวมสี่พันเก้าร้อย มีช้างม้า วัวควายทาสหญิงทาสชายเป็นต้น จากนั้นพระองค์ก็ ตรัสชวนพระมัทสีศรีสมร อีกทั้งสองบังอ่อนโอรสราช เสด็จยังปราสาทของพระปิตุรงค์ ครั้นถึงแล้วพระเวสสันดรเธอก็ทรงพระโศกาอาลัย ถวายบังคมราชนกชนนีเป็นใจความตามทำนองทานกันว่า
พระ พุทธเจ้าข้า ไม่สองพระกรุณาโปรด
กล่าวกระหม่อมฉันคนโทษต้องเนรเทศ
เป็นเหตุด้วยธรรมทานการกุศล
เย่งแก่จินรา
กระหม่อมฉันเห็นว่า นรชนชาติหญิงชาย
ยังหมกมุ่นวนวายไปด้วยกิเล
เมื่อมาตาทนังขันชันต
ส กล่าวกระหม่อมฉันสังเวชพระหฤทัยนาง
ิ จึงตละของที่รัก